คำหมื่นหลุดหลักมานะครับผมได้เวลานะครับตอนนี้ก็ได้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับเพื่อจะได้ เวลาออกทัวร์นะครับผม ช้างหลุดมานะครับผมคำหมื่นหลุดมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอะไร เสียหายหรือเปล่าได้ลงนาข้าวเขาหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับผมทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็ได้ มาให้ชมนะครับ ช้างแสนรู้อีก นะครับ บทบาทหนึ่ง คำหมื่น ถอนต้นไม้มาหา เราเองเลยนะครับ นี่นะครับผม คำหมื่นหลุดหลักมานะครับผมได้เวลานะครับตอนนี้ก็ได้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับเพื่อจะได้ เวลาออกทัวร์นะครับผมอาบน้ำ ดื่มน้ำเพื่อจะออกทัวร์นะครับ ดูนะครับผม คำหมื่นมาถึงนะครับ มาหาเราเองเลยโดยที่เราไม่ต้องแก้นะครับ ไม่ต้องไปปลดหลักเลย ไปเอากล้วยหน่อยไป เอากล้วยหน่อยกล้วย เออ ก็เอากล้วยหวีหนึ่ง ให้ให้รางวัลคนเก่งหน่อย ดีนะครับผมที่ไม่ไปไหนนะครับผมดูนะครับ โอ้ถอนต้นไม้มาด้วยเลยนะครับ นี่นะครับ ถอนต้นไม้มาหลักเราด้วยนะครับ โอ้ดูนะครับ ช้าง ฉลาดมากๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งไปจะเพิ่งไป เอารางวัลให้หน่อยเรื่องรางวัลให้หน่อยอยู่ไหน ช้างหลุดมานะครับผมคำหมื่นหลุดมา เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอะไร เสียหายหรือเปล่าได้ลงนาข้าวเขาหรือเปล่านะครับ เราเราปลูกต้นไม้เล็กเองนะครับผมอันนี้ไม่ได้โทษคำหมื่นนะครับ เราปลูกแล้วก็มีหญ้ามีอาหารให้เขาได้กินเป็นกิ่งไม้นะครับ เป็นกิ่งไม้ แต่ตอนนี้ถึงถึงเวลาที่จะจะได้ ไป เข้าหมู่บ้านนะครับผมได้อาบน้ำไปเข้าหมู่บ้านนะครับ อาปากหน่อยเร็ว กินหน่อยเอ้า สงสัยคงเหงานะครับที่ถึงควานเพราะว่าวันนี้นะครับ เอาไปทำเหมือนไปปลูกที่ป่านะครับนู่นนะครับผมที่ป่านู่นนะครับ นะครับเอาไปเหมือนไปปลูกที่ป่าตรงนั้นนะครับผม อันนี้ มาเองเลยครับผมมาเองเลย อามเอาไหนกินหน่อยเอา ได้อาบน้ำให้ คำหมื่นพอดีนะครับได้เวลานะครับ รู้เวลามากเลยนะครับ อันนี้เราไม่ได้จัดฉากเลยนะครับทุกท่านทุกคนนะครับมาเองเดี๋ยวผมจะพา ไปดู นะครับ ว่ามายังไงนะครับมีรอยมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะไปดูว่ามีได้ลงป่าข้าวลงอะไรเขาหรือเปล่านะครับ มายังไงเนาะคำหมื่น รู้มากๆเลยนะครับผมรู้มากๆเลย ถึงจะหลุดแต่ก็ไม่ไปไหนนะครับ หลุดหลักแต่ว่าไม่ไปไหนมาหาเราเองนะครับ นี่นะครับ ฉี่ราดแล้วมาถึงเรา ต้นไม้ถอนต้นมาเลยนะครับต้น ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ดูครับผมตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมปวดตัวก่อนนะครับ ต้นต้นสะเดาแบบเมื่อคืนอีกด้วยนะครับ
เมื่อคืนก็ต้นสะเดาที่หักนะคะแม่แม่
เมื่อคืนก็ต้นสะเดานะครับ ถอยถอยถอย
ดีนะไม่ลงป่าข้าวเขา ดูตรงนี้เป็นนาข้าวหมดเลยนะคะตรงที่คำเหมือนผูกนะคะแม่แม่
วันนี้ ปลูกต้นเล็กเองด้วยนะครับ
วันนี้ควานโต้งผูกต้นสะเดาเล็กๆเอง
คือบอกว่ามันมันไม่ได้อยู่ไกลนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ สงสัยได้เวลาแล้วพอดีวันนี้
นี่นะคะตรงที่คำเหมือน
เพิ่งตื่นนะครับผม
ควานโต้งเพิ่งตื่นนะคะเพราะว่าเมื่อคืน
ผมเพิ่งตื่นจริงๆนะครับผม นอนไม่เต็มอิ่มเลยครับ
ช้างก็ไม่ได้เต็มอิ่มควานก็ไม่เต็มอิ่มนะคะเมื่อคืนนะคะคำหมื่นก็สู้กับน้องหมา
วันนี้นอน
ควานก็นอนไม่หลับนะคะเมื่อคืนนะคะ
วันนี้นอนถ่ายคลิปมายังไม่ได้ลงคลิปเลยง่วงนอนมากเลยครับ ถ่ายคลิปช่วงทำงานช่วงเช้าก็ไม่ได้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 ลงคลิปเลยครับผม
ยังไม่ได้ลงเนาะ
ง่วงนอนมาก
ปกติ ขาดขนาดนี้ต้องไปที่อื่นแล้วเนาะ
ครับปกติรถรถตู้คันนี้ต้อง เนี่ยป่าข้าวแล้วอันดับแรก
ปกติถ้าหลุดแบบนี้นะคะลงป่าเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะแม่แม่แต่ว่ามุ่งหน้าเดินมาหาควานเฉยเลยนะคะเจ๊หมื่นของเรา
อันนี้เรามาเนี่ยหน่อย มันไม่ได้หมุน
ถอยมา
มันไม่ได้หมุนนะพี่เบสนะ อันนี้
มุ่งมุ่งหน้ามาหารถอย่างเดียว
อันนี้มา
รู้ว่ามีกล้วยหรือเปล่า
มา
เออ เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนแก้ม ดูดูดูสายตาคำเหมือนดู ดูนะคะแม่ โอ้ อุ้ยมีเสียงด้วย อุ้ย
มานี่
เราจับแก้มมีเสียงด้วยนะคะ
มานี่ มาเก็บมา เก็บ เก็บมาเก็บ เก็บมาเก็บ
เอาต้นไม้ไปเก็บ
เก็บมาเออ เก็บมาลงมา
นี่นะคะ
เออ
ยกต้นไม้ไปเก็บแล้วนะคะแม่แม่ โอ้ย
เก็บเก็บยก ยกคนละข้างเก็บลุงเก็บกันยกลุง
ยกคนละข้างกับควานโต้งนะคะโอ้ย
เดินเลย ยกยกกัน เดี๋ยวผมจะ พาแม่ไปดู ว่าลงข้าวหรือเปล่านะครับผม ผมจะพาตอนนี้นะครับผมจะพาไปดูว่า คำหมื่น ได้ลงป่าข้าวลงอะไรหรือเปล่านะครับ นี่เป็นรอยนะครับเป็นรอย นี่ก็เป็นรอยดึงต้นกล้วยมานะครับเป็นเป็นต้นกล้วยที่เขาเอามาทิ้งนะครับ เป็นต้นกล้วยเก่าๆที่เขาเอามาทิ้งนะครับผม แวะมีแวะนะครับ นี่เป็นรอยนะครับ เป็นรอยเป็นรอยที่ลากต้นไม้มานะครับ เดินไปดูนะครับว่า ได้ลงอะไรเขาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราผูกผูกไม่ไกลนะครับเราผูกไม่ไกล ถ้าไม่ลงป่าข้าวก็โชคดีไปนะครับ นะครับเป็นรอยลากไม้มานะครับ มาเองเลยนะครับโอ้สุดยอดเลย ค้ำคูณมากๆเลยนะครับคำหมื่นของเรา ค้ำคูณมากๆนะครับค้ำคูณจริงๆนะครับยอมรับเลย ช้างหลุดนะครับนี่นะครับ มีแต่ป่าข้าวเลยนะครับมีแต่ป่าข้าวเลย แต่คำหมื่นหลุด ไปหาเจ้าของเองนะครับนี่ นะครับสุดยอดเลย เพิ่งเคยเห็นนะครับวันนี้นะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ครับรอย รอยนะครับรอยไม้นะครับที่คำหมื่นลากไปนะครับ คำหมื่นไปไปไหนมาก่อนหรือเปล่านะครับ ดูครับ โอ้แสดงว่าคำหมื่นไปไกล นะครับ เจอเรื่องแปลกอีกแล้วนะครับทุกท่านนะครับ คำหมื่นลากไม้มา ลากมานะครับอย่างไกลเลยนะครับผม ก่อนที่จะไปหาเราเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยรอยไม้หมุนนะครับดูนะครับ เป็นรอยไม้หมุน คือผมสันนิษฐานว่า มาถึงจุดนี้แล้วก็มานอนมายืนนะครับมายืนหลบร่มนะครับ ไม่ได้ไปไหนต่อนะครับผมโอ้ผมขนหัวลุกเลยนะครับว่าคำหมื่นทำไมเก่งแบบนี้นะครับ ดูนะครับนี่เป็นรอยนะครับผมไม่ได้ ไม่ได้เขียนไม่ได้จัดฉากเลยนะครับนี่เป็นรอยนะครับ นี่เป็นรอยแต่ว่าที่พักช้างที่ผมผูกช้าง ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมดูแล้วว่าไม่ได้ลงป่าข้าวเขานะครับ นี่ก็คือป่าข้าวด้านข้างนะครับมีแต่ป่าข้าวเลย แต่ว่าไม่มีรอยไปไปอีกนะครับ ดูนะครับไม่ทางนี้จะไม่มีรอยนะครับ ตรงนี้จะไม่มีรอยนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูว่า ตรงที่เขาผูกหลักคำหมื่นตรงไหนนะครับ นี่นะครับ นี่รอย อันนี้ผมเดินกลับ ผมกลับไปหาที่หลักแล้วนะครับ ผมเดินกลับไปคืนแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมเดินกลับคืนแล้ว แสดงว่าก่อนที่คำหมื่นจะไปหาเรา เขาออก เขาออกจากที่เขาผมผูกมานะครับ ผมที่เขาถอน ที่ถอนต้นไม้มานะครับ เขาออก เขาออกจาก หลัก มาที่อื่นก่อนที่จะไปหาเรา แต่ว่าไม่ลงป่าข้าวนะครับ ดูนะครับนี่นะครับ ไม่ลงป่าข้าวนะครับ ไม่มีรอยลงเลยนะครับ นี่ครับ มีแต่รอยลากไม้มานะครับ เราผูกใกล้ๆเลยนะครับ เราผูกอยู่ใกล้ๆคนนี่นะครับ ผม ตรงแทงประปาจะเป็นเราที่เราพัก นี่ข้าวหมื่นนะครับ ผมผูกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านใน นี่รอยนะครับ จะจะเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ตรงที่ผมผูกข้าวหมื่นตรงนี้นะครับ เป็นร่มเงาอย่างดีเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นร่มเงาอย่างดีแล้วก็เป็นต้นไม้ ที่ผมตัดให้ข้าวหมื่นกิน ก็คือต้นนี้นะครับ ผมนี่นะครับ ยังกินใหม่ๆสดๆเลยนะครับ แล้วก็ต้นนี้ ตรงนี้เป็นต้นที่ ผมผูกหลักข้าวหมื่นนะครับ ให้ข้าวหมื่นได้กิน นะครับ ดูครับ ผมข้าวหมื่นหักลงมากินเยอะเลยนะครับ กินอิ่มแล้วหมดแล้ว ได้เวลาออก ทำงาน ไปเองเลยนะครับ ผมไปหาเราเองเลยนะครับ สุดยอดเลย น่าทึ่งมากๆนะครับ ผมช้างนะครับน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ช้างหลุดแต่ว่ามาหาตัวมาหาเจ้าของครับผม สุดยอดเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ เดินแล้วนะครับ จะไปหาขมื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับผมขมื่นไปแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงขมื่นแล้วขมื่นจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ โอ้น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ผม ผมอาจเขาอาจจะหลงหลงทางว่าเราพักอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้พี่ควานกำลังจะพาไปอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องต้องขออนุญาตจบ คลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ